สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้อง เช่นเดิมนะครับสวัสดี119แต่วันนี้ในท่อนที่3ตัวที่3อักษรตัวที่3นั่นก็คืออักษร กีเมลนะครับกีเมล ก็เป็นอักษรตัวที่3ในภาษาฮีบรูมีทั้งหมด ในท่อนที่3นี้ก็เช่นกันอีก8ข้อนะครับที่เราจะได้ รำพึงกันนะครับไม่ยาวสั้นๆแต่ว่าก็มีข้อคิดข้อพิจารณาสำหรับการเจริญชีวิต เราจะดูในสมัยโบราณเขาทำอะไร เขาให้ความสำคัญยังไงและมาในสมัยนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตของเราในประจำวันที่เรา ต้องดำเนินไปนะครับก็มีเขียนไว้ดังนี้นะครับบทสดุดีใน119ท่อนที่3กีเมลในตัวอักษรก็บอกว่า ขอพระองค์ ทรงเอื้ออารีต่อผู้รับใช้พระองค์แล้วข้าพเจ้าจะมีชีวิต และจะรักษาพระวาจาไว้ โปรดทรงเปิดตาข้าพเจ้าให้แลเห็นความน่าพิศวงแห่งธรรมบัญญัติของพระองค์ ข้าพเจ้าเป็นคนแปลกหน้าในแผ่นดินนี้ขออย่าได้ทรงซ่อนบทบัญญัติของพระองค์ไว้จากข้าพเจ้า จิตใจข้าพเจ้าอ่อนกำลังอยู่ตลอดเวลา และโหยหาพระวินิจฉัยของพระองค์ พระองค์ทรงกำราบคนเย่อหยิ่ง ผู้ที่หลงจากทางแห่งบทบัญญัติของพระองค์จะถูกสาปแช่ง โปรดทรงขจัดการเย้ยหยันและดูหมิ่นให้พ้นจากข้าพเจ้าเพราะ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฤษฎีกาของพระองค์ แม้บรรดาเจ้านายจะนั่งลงกล่าวร้ายข้าพเจ้า ผู้รับใช้ของพระองค์ก็ยังคงคำนึงถึงข้อกำหนดของพระองค์ ใช่แล้ว กฤษฎีกาของพระองค์เป็นความยินดีของข้าพเจ้า และเป็นที่ปรึกษาของข้าพเจ้า ครับพี่น้องก็ ในท่อนที่3นี้ ในบทสดุดี119ท่อนที่3ในที่แน่นอนจะเป็นหัวข้อเรื่องคำสรรเสริญธรรมบัญญัติซึ่งให้ความสำคัญคำบัญญัติของพระเจ้าซึ่งชาวอิสราเอลให้ความสำคัญดังที่เราทราบแล้วเนี่ยในตอนนี้ตอนที่3เนี่ยในหมวดอักษรกีเมลเนี่ยก็บอกว่า พระองค์ ทรง เมตตาปราณีทรง สงสารและทรงรัก ผู้ที่รับใช้พระองค์ และก็รักษาชีวิตของพวกเขาไว้ แล้วก็ผู้ที่สวดภาวนานี้ก็วอนขอพระเป็นเจ้าให้ เข้าใจได้เห็นความน่าพิศวงของพระวาจา ได้ เปิดตาของเขาให้ ลึกซึ้งถึงธรรมบัญญัติให้มากยิ่งขึ้นนะ และแน่นอนที่สุด ในภาวะที่เขาอ่อนแอภาวะที่เขามีความทุกข์ยากเขาก็ไม่ลืมที่จะขอให้พระวาจานั้นมาดลจิตดลใจพระวาจานั้นมาเป็นกำลังใจมาเป็นหนทางมาเป็นชีวิตของเขา นี่คือชาวอิสราเอลในสมัยนั้นก็เป็นอย่างนี้ มีความมั่นใจและก็มีความวางใจว่า ธรรมบัญญัตินั้นคือพระเจ้าคือพระวาจาพระวาจาของพระเจ้าก็คือองค์พระเป็นเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงปกป้องดูแลและเขามีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดบทบัญญัติต่างๆเหล่านั้น ก็แน่นอนพี่น้อง จึงเป็นที่มาว่าทำไม เราจึงต้องฟังพระเจ้าทำไมเราถึงจะต้องประพฤติปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์เราพูดบ่อยๆใช่ไหม เจริญชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราได้ในแต่ละวันนั้นพยายามที่จะใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ ที่แท้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องอื่นก็คือเรื่องของการต้อง ถือตามกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าบอกถือสิ่งที่พระองค์ทรง กำหนดไว้ให้เราทำนั่นเองนะในแต่ละวันที่เราจะต้องทำนะชีวิตกิจวัตรประจำวันของเราที่เราโอเคตื่นขึ้นมาแน่นอน ก็สิ่งสำคัญคำแนะนำก็คือให้เราคิดถึงพระเจ้าก็ตื่นหมดใช่ไหมเราจึงมีการสวดภาวนาตอนเช้าใช่ไหมตื่นขึ้นมาก็คิดถึงพระเจ้าด้วยการสวดภาวนาตอนเช้าคิดถึงพระองค์ถึงความรักของพระองค์และมอบภารกิจมอบสิ่งต่างๆที่จะกระทำในวันนั้น ไว้ในความคุ้มครองในความดูแลในพระหัตถ์ของพระเจ้านี่คือเรื่องแรกที่เรา ทำในกิจวัตรประจำวันของเราก็คือการติดต่อสัมพันธ์สัมผัสกับพระเป็นเจ้าด้วยคำภาวนาตาม กฎบทบัญญัติที่มีไว้นั่นเองนะว่าต้องประพฤติปฏิบัติตาม และ เมื่อเราจะต้องเจริญชีวิตไปในระหว่างวันก็เช่นกันเราก็ต้องทำ ตามพระประสงค์ของพระองค์เราต้อง รักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเองเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เรามีลมหายใจอยู่เรายัง มีชีวิตอยู่เนี่ยก็เป็นโอกาสที่เราจะปฏิบัติเป็นโอกาสที่เราจะฝึก ปฏิบัติตนให้ดีปฏิบัติตนให้เข้มแข็งเข้มข้นมากขึ้น ตัวอย่างเช่นเรายังโกรธยังเกลียดยังโมโหใครอยู่ไม่พูดกับใครเนี่ย วันนี้เป็นไปได้ไหมที่เราจะพยายามที่จะคิดดีกับเขาพยายามที่จะทำดีกับเขาวันนี้ยังไปไม่กล้าไปคุยกับเขาเอาเข้มแข็ง สะสมพลังไว้พรุ่งนี้ไปคุยไปขอโทษกันและไปคืนดีกันเนี่ยนี่คือสิ่งที่ พระเป็นเจ้าต้องการพระองค์มีบัญญัติอย่างนี้นะให้เราคืนดีกันและกันเนี่ยเป็นบัญญัติของพระเจ้าเนาะไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำได้หรือไม่ได้แต่ว่าเป็นบัญญัติพระเจ้าที่ให้เราคืนดีกันและกัน นะนี่คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมถึงเราเห็นเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องมีโอกาสถ้าเรายังโกรธยังเคืองใครหรือว่าคิดไม่ดีกับใครเราก็ลบล้างและก็พยายามที่จะหาทางคืนดีกันนะครับก็ขอพี่น้องมีความสุขที่จะใช้ชีวิตในวันนี้เป็นลูกที่ดีของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกันครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด